วันนี้ก็จะเป็น Vlog One Day กับการมาเที่ยว AGGIE FRENCHY TOUR นะคะ ที่ไร่สุวรรณคณะเกษตรของเรานั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ไร่สุวรรณฟาร์มข้าวโพดและข้าวฟ่างนะครับทุกคน ซึ่งเราจะทำอะไรกันบ้างก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นฐานแรกที่เราได้เข้ากันเองนะครับ ก็คือเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ ว่าองค์ประกอบของรถแทรกเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันสตาร์ทยังไงขับยังไงมันมีใช้ ประโยชน์อะไรบ้างในการทำไร่ทำสวนทำนาของเรานั่นเองนะครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังพูดบรรยายนะครับ ว่าฐานที่1มีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับทุกคน อันนี้เป็นวิทยากรพิเศษที่มาช่วยนั่งคุมพวกเรานะครับทุกคน นี่ก็ได้เป็นบรรยากาศเพื่อนๆนะครับ ที่เข้าฐานเดียวกับเรานะครับ กลุ่ม 11 กับ 12 นะครับ สังเกตนะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนิดหน่อยนะครับ ทุกคนดูแดดข้างหลังดิ แดดร้อนมาก ฐานที่2ของเรานะครับ ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโดรนครับทุกคน ซึ่งเรานะครับก็จะได้เรียนรู้ว่าโดรนมีกี่ชนิด โดรนทางการเกษตรไว้ใช้ทำอะไรบ้าง องค์ประกอบของโดรนทางการเกษตรมีอะไรบ้าง ต่อจากตรงไหนบังคับใช้งานยังไงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นขั้นตอนการสาธิตของคุณพี่วิทยากรนะครับ ว่าเราสามารถบังคับโดรนยังไงบ้าง ขยับซ้ายขยับขวาเดินหน้าเดินหลังบังคับยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาลองบังคับกันครับทุกคน ดูพี่เขาเสร็จตอนนี้ก็ถึงตาเราฝึกบังคับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันนะครับว่าเราสามารถบังคับโดรนได้ไหมนะครับ อันนี้นะครับเป็นการบังคับโดรนของเราเนี่ยนะครับทุกคน ซึ่งค่อนข้างทุลักทุเลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลมตอนบังคับอ่ะมันแรงมากทุกคน ตัวโดรนอ่ะมันต้านลมมาก มันเลยบังคับยากมากเลยนะครับ มาต่อที่ฐานที่3นะครับของเราก็จะค่อนข้างสบายนิดนึงนะฮะ เพราะว่านี่คือฐานในการทัวร์ไร่สุวรรณนั่นเองนะครับว่าไร่สุวรรณมีพื้นที่ตรงไหนบ้างทำอะไร ตรงนี้คืออะไรตรงไหนคือปลูกอะไรนะครับ อย่างในวิดีโอก็ได้เป็นทางของไร่ข้าวโพดนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็นส่วนของโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตนั่นเองนะครับทุกคน นี่มีนกด้วยนะครับเราก็นั่งรถบรรยากาศชมวิวรับลมไปสบายๆนะครับ ฐานที่3ของเรา นี่ ผมฟูมากเลยนะฮะ ฐานที่4นะครับก็ได้เป็นฐานช้อปปิ้งนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับทุกคนแค่ ช้อปปิ้งครับ ตามชื่อครับจากที่เราเข้าร่วมฐานช้อปปิ้งแล้วนะครับแล้วก็ได้ไอติมมากันคนละถ้วยแล้วก็นมมาคนละกล่องนะครับ เป็นนมข้าวโพดแล้วก็ไอติมข้าวโพดจากไร่สุวรรณนั่นเองนะครับทุกคนฐานที่ 5 ของเรานะครับก็คือฐานกิ้งกิ้งหมูนะครับก็คือเป็นฐานที่เราจะมา
อิ่มครับ
ทำ แซนด์วิชไส้กรอกหมูนะครับแบบเป็น
ห่อกลับบ้าน
โรเสียบไม้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งไส้กรอกหมูของเราอร่อยมากๆเลยนะครับมีความ texture กรอบแกรบแบบหนังกรอบแล้วข้างในก็มีความหอมพริกไทยมากๆเลยครับ หาซื้อกันได้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แพ็กเกจเสร็จแล้วใส่ถุงพร้อมนำส่งถึงลูกค้านะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปขายนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าถุงแล้วก็ห่อกลับบ้านไปกินได้ครับฐานที่ 6 ของเรานะครับก็ได้เป็นเกี่ยวกับการตัดหูหมูนั่นเองนะครับก็คือการทำสัญลักษณ์เลขที่ชื่อหมูนะครับว่าหมูนี้ตัวที่เท่าไหร่ชื่ออะไรอะไรยังไงนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทำตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปฐานข้างบนที่อยู่ตรงบ้านจอมพลนั่นเองนะครับซึ่งเราจะบอกว่าทุกคนบรรยากาศมันดีมากอากาศมันแบบ เย็นสบายมากลมพัด
อยู่ใกล้ตัวน้องๆมากเลยศูนย์นี้อยู่ที่อาคารวชิรานุสรณ์
ถึงแดดจะร้อนแต่ว่าลมมันพัดเย็นสบายมากๆเลยครับ อันนี้เป็นฐานที่ 7 ของเราเนี่ยนะครับก็คือฐาน
แล้วพี่มาทำไม พี่ก็อยู่ที่คณะเนอะพี่ก็ตามน้องมาทัวร์น้องมาทัวร์สถานีใช่ไหมคะมาทัวร์ศูนย์สถานีแต่ศูนย์เนี้ยเป็นศูนย์ที่อยู่ใกล้น้องๆมากเลย
เกี่ยวกับพืชทางการเกษตรนั่นเองนะครับว่าพืชไหนเป็นพืชแบบออร์แกนิก สามารถปลูกได้แบบใช้น้ำปลูกได้แบบ ในกล่องโฟมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
สถานีอื่นศูนย์อื่นเนี่ยเขาก็จะอยู่ตามต่างจังหวัดใช่ไหมคะตามภูมิภาคอันนี้ไร่สุวรรณเราก็อยู่ที่อำเภอปากช่องนครราชสีมาเนาะแต่ศูนย์
ซึ่ง ฐานนี้ก็ได้เป็นให้เล่นเกมนะครับว่า ใครสามารถจับคู่ว่าอันไหนสามารถปลูกได้แบบไม่ใช้ดินอะไรเงี้ยนะครับอันไหนต้องปลูกแบบใช้ดิน
ได้แก่
ฐานที่ 7 หรือ 8 นี่แหละครับไม่แน่ใจลืมแล้ว
ยกขึ้นยกขึ้น
เป็นฐานที่กับการทำอาหารนั่นเองนะครับซึ่ง
เพื่อนๆมาช่วยกันเกรดเมนูเลยค่ะมาช่วย
แน่นอนว่าเราถนัดอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นฐานเกี่ยวกับการ ทำวัตถุดิบทำอาหารจากพืชผักออร์แกนิกนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเราเลือกทำเป็นเมนูสลัดโรลห่อสาหร่ายนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีเวลาทำนิดเดียวแค่ 5 นาทีนะครับเราเลยได้ทำแบบ เล็กๆน้อยๆ2ชิ้นพอซึ่ง ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแน่นอนเดี๋ยวละครับระดับนี้ ชมตัวเองนะฮะ อร่อยนะครับทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้กินนะคนอื่นกินจนสุดท้ายว่าจะไม่เสร็จก็เสร็จได้นะครับทุกคนเสร็จได้ทันเวลาพอดีเป๊ะนะฮะฐานต่อมาของเรานะครับก็เป็นฐานความรู้เกี่ยวกับเห็ดนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้บอกเกี่ยวกับว่าเห็ดแต่ละประเภทเนี่ยมียังไงบ้างนะครับเห็ดแต่ละประเภทอันไหนเป็นเห็ดป่าอันไหนเป็นเห็ดเศรษฐกิจอันไหนเป็นเห็ดบ้านนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้ลงมือการ ฝึกเพาะเชื้อราเห็ดด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นขั้นตอนการเพาะเชื้อเห็ดของเราเนี่ยนะครับทุกคนซึ่งโอปอใช้เวลาทำนานมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราจิ้มตัวของเจลลี่เชื้อ ไม่ติดนะครับทุกคนเพราะว่าจิ้มแล้วมันก็ขาดหมดเลยจิ้มใหม่ประมาณ 2-3 รอบเลยครับ มันก็เลยทำให้เสร็จช้ามากๆเลยนะครับ ฐานต่อมาข้างๆกันเลยนะครับ ก็คือฐานเกี่ยวกับการทำยำแหนมเห็ดนั่นเองนะครับ ก็คือการทำแหนมเห็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำแหนมเห็ดคือง่ายๆเลยนะครับ
แกะข้าวกับกระเทียม ใส่เลยใส่เลย
ก็แค่มีเห็ดที่นึ่งหรือต้มคั้นน้ำออกหมดแล้ว แล้วก็ในตัวของ
นี่นะฮะเราจะทำยำ
รสดีเกลือแล้วก็กระเทียมนะครับ ส่วนข้าวที่เขาใช้นะครับเป็น
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ มันก็เลยทำให้มีความ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราด้วยนั่นเองครับ
วันนี้นะคะพี่จะให้น้องๆนะคะ เลือกข้าวโพดนะคะ คนละหนึ่งฝักนะคะ ที่คิดว่าสวยที่สุดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำข้าวโพดเนี่ยไปต้มนะคะ
สวยที่สุด
แล้วเราก็จะมาลองชิมนะคะ แล้วก็ลองพิสูจน์ว่ามันหอมโพดจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาเลือกข้าวโพดคนละหนึ่งฝักได้เลยค่ะ
สวยแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มตรงนู้นนะคะ ใช่เดี๋ยวเราไปต้ม
ฐานนี้ก็ได้เป็นฐานสุดท้ายของเราแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือฐานการชิมข้าวโพดของแต่ละแบบนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 แบบให้เราชิมกันนะครับ ก็คือข้าวโพดต้มแบบตอนสุกร้อนๆจากตอนนี้นะครับ ที่เราจะแกะข้าวโพดเอาไปต้มนะครับ แล้วก็เป็นข้าวโพดกระป๋อง แล้วก็เป็นน้ำนมข้าวโพดนั่นเองครับทุกคน ซึ่งฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายที่ปอชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นฐานที่เราได้กินข้าวโพด หลายแบบมากๆนะครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถเตรียมเดินทางกลับนะครับทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Walk One Day ที่ไร่สุวรรณของเรากับ Freshie AGGIE Tour นะครับ เอ้ย AGGIE Freshie Tour พูดผิดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันไหมครับ กับบรรยากาศวันนี้ที่ปอได้เก็บมาให้ทุกคนชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับทุกคนกับการมากิจกรรมที่ไร่สุวรรณของเราในวันนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย